เราได้ขึ้นราคาหรือเปล่าจากคุยกันหรือเปล่า ไม่เรามีจำหน่ายไหมครับ ราคา ลองสอบถามดูว่าขายราคา แต่ก็ทำสองอันด้วยกันได้ แต่ตรงนี้แยกเลย อ้าวเหรอแสดงว่าขายได้ขาย
ไม่มีเลยเลย
ไม่มันมีร้านไหนร้านไหน
ตรงนั้นแหละ
มีมีเภสัชกรประจำร้านหรือเปล่า
นะ
มีเภสัชกร
ครับผมประจำอยู่ครับ
ท่านท่านจบที่ไหนมา
ผมไปอบรมมาฮะ ห้าร้อย
ห้ามขึ้นราคาครับแล้วก็จำหน่ายอย่างมีเงื่อนไขนะฮะ แล้วก็
นิดหน่อยผมขายไม่ไม่ขายตามปกติครับ
ห้าห้าห้า ครับราคาไม่
ครับใช่ครับ
แล้วลุงเป็นคนคนแม่สะเรียงเลยไหม
ผมเป็นคน